สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองเกาะคุรุราษฎร์บำรุง วันนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำของเรา ภายใต้โครงการสุขาดีมีความสุข เชิญชมได้เลยค่ะ
ห้องน้ำสะอาดสุขใจทุกคนเหมือนเดินได้เข้าสวรรค์สดชื่นผ่อนคลายล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล คนร่วมกันรักษาความสะอาดเก็บกวาดเช็ดถูไม่นิ่งเฉยห้องน้ำสะอาดน่าใช้ทุกคน สุขใจกายสุขใจจริง
จะเห็นได้ว่าห้องน้ำของเรานะคะ มีความสะอาด สะดวกและสบาย ถูกสุขอนามัย และสุดท้ายคือ มีความสวยงามมากเลยค่ะ โรงเรียนบ้านหนองเกาะคุรุราษฎร์บำรุง ขอขอบพระคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้นักเรียนมีความสุขค่ะ
ห้องน้ำสะอาดสุขใจทุกคน มันได้ได้เข้าสวรรค์สดชื่นผ่อนคลายล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำสบายใจ รู้สึกสดใส ไร้กังวล